ครับพี่น้องครับผม มื้อนี้อีกเช่นเคยครับผมแต่ละมื้อผ่านไปครับอยู่กับซ่านี่ครับคือเก่าล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้เปิดหัวด้วยอาจารย์ก๊อฟครับผม JO8C ออกจากบ่อครับ <laughs> อาจารย์ก๊อฟครับผม ช้าได้แต่ชัวร์ครับ JO8C ครับพี่น้อง เอาอีกแล้วโอ้เครียดดีแต่ว่าหัวหน้าแม่ โอ้เอาแล้วหวานเฮ็ดทางแล้วหวานทางคน เอาอีกแล้วอีกแล้ว เอาคิ้วอีเขียวห้องระบาดพี่น้องเลย ถอยเขาเอาดินครับพี่น้อง ลอกนาครับมือนี้มาเอาหน้าก่อนครับพี่น้องแล้วก็เปรียว ดินสาเนาะครับ ลอกนาก่อนนะครับบรรยากาศในรถครับ ข้างนอกลมเย็นวีวีครับช่วงเช้าโอ้ยจนหนาวพี่น้องฮีเตอร์จนขึ้นครับ จนได้เปิดฮีเตอร์ครับ ให้อยู่บ้านนี้สวยมากครับนี่จังหน่อยครับ สวยมากได้ถอดเสียครับพี่น้องฮ้อนครับ <laughs> เมื่อนี้ว่ามีหยัง สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังสิมีแนวเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับบัด ประวัติการออกรถดำนะครับ ก่อนสิได้มา ครับ ก่อนสิได้มาเป็นเจ้าของรถ ฮีโน่เขียวเนาะพี่น้อง กะ ตะกี้ก็ไปเรียนครับไปเรียนอยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ อยู่4 ปี บานี้กลับมาบ้าน ที่เรียกว่าสิไป สอบ เป็นสอบเหตุงานต่างๆนะครับข้าราชการสอบไปเฮ็ดงานนำโรงงานนำหยังนะครับพี่น้อง แต่ว่า ใจมันบ่มักครับมันบ่มัก เคยไปครูอาจารย์อยู่มหาลัยเพิ่นพาไป ทัศนศึกษานะครับหรือว่าไปศึกษาดูงานนะครับอยู่ทางกรุงเทพ ไปแล้วมันบ่แม่นชีวิตเจ้าของพี่น้องมันโอ้ย ผมมันมักสายลูกทุ่งนะครับ เว้าอยู่เว้านำเว้ามักเว้านำคนอยู่แต่ว่าคันสิไปเว้านำเจ้านำนายเว้ากับเฒ่าแก่ใหญ่นี่มัน เว้าบ่ได้ ได้นำเขาเจ้านะครับ ผมมันเว้าไทยบ่คล่องนะก็สิไปดัดจริตใส่ว่าก็บ่คือ บ้านี่เลยตัดสินใจ พ่อลุงเพิ่นเลยออกรถให้ เพิ่นเลย ออกเมกาให้เพิ่นมาหาอยู่หากิน ค่อยจะเลี้ยงชีพเจ้าของคันบ่มักว่าซั่นตะกี้เพิ่นสนับสนุนนะครับเพิ่นสนับสนุนให้ไปทางครูนะครับบานี้โตบ่มักเพิ่นก็เลยให้เลือกให้ตามใจเราไป บานี่ไปออกรถดั้มมา แรกๆเลย บ่ฮู้จักผู้ใดพี่น้องบ่ฮู้จักผู้ใดเลย พอดีมีอ้ายผู้หนึงอยู่บ้านเราซื้อไอริสหรือเสียฤทธิ์เนาะครับเมกา คันลายทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับคันสีแดง ตะกี้เราบ่แม่นเมกาเด้พี่น้องตะกี้เราเปลี่ยน เดก้าครับเราขี่เดก้า195นะครับหัวนอก บานี่เราก็แนะนำให้ เราว่าโอ้ลิตัวน้องว่าน้อง ไป ออกรถดำแล้วย่านน้องบ่มีงาน ก็เลยแนะนำน้องไปเรียน นำเฒ่าแก่หนึ่งนะครับ พี่น้องมานี่ไปเรียนแล้ว ก็ดีครับเฒ่าแก่เพิ่นก็ดีอยู่พี่น้องแต่ว่ามันหัน ค่าเที่ยวค่าหยังเพิ่นอยากจ้างเฮาถูกนะครับเฮาอยู่บ่ได้บ้านเพิ่นอยู่ได้เฮาอยู่บ่ได้นะครับ มานี่ก็เลยว่าโอ้ไปบ่ไหวดอกท่านโทรบอกอ้าย อ้ายก็เลยหาหม้องใหม่ให้อีกเอ้าแต่กี้อ้ายไปแล่น มันก็ดีอยู่เด้ล่ะท่านก็เพิ่นก็บ่เป็นจังซี่ว่าซั่นอ้ายเราว่า บ้านนี่ก็เพิ่นก็เลย แนะนำให้ฮู้จักกับเฒ่าแก่ เฒ่าแก่ณปัจจุบันนี่แหละครับ เพิ่นแนะนำให้ฮู้จักเพิ่นว่าไปลองแล่นนำเฒ่าแก่นี่เบิ่งเด้อ อ้ายไปแล่นแล้วมันก็เพิ่นก็ดีอยู่ท่าน มานี่ก็ได้ไปแล่นนำเฒ่าแก่ ก็อยู่มาสองแล้ง ก็รู้สึกว่าก็แบบว่า มันนี่ฮู้ได้ฮู้จักว่ารถแมคโคร รถดำเฮานี่ รถดำเฮานี่มันรายได้เท่าไหร่เฮาเรียนไปจังไดเฮามาจังไดนะพี่น้อง เฮาก็พอสิฮู้นะครับ ว่านี่เพิ่นก็เลย ผมก็เลย มีความ อยากได้นะพี่น้องคิดอยากได้คิดอยากได้อยากดี ในใจนี่โอ้เฮาฮู้ช่องทางเนาะพี่น้องเฮาฮู้ช่องทางว่า มันสิไปจังไหนมันสิเฮ็ดจังไหนเฮาจะจังว่าสิมีเงินใช้ในจุดนี้เฮาสิมีเงินรายรับตัวใดมาแน่เฮาอยากได้รายรับตัวใดเข้าบ้านแน่จังซี่นะครับเฮาฮู้จักพอฮู้จักช่องทาง ผมอยากได้ในใจก็อยากได้อีกอยู่รถแต่ว่า ประสบปัญหาที่ละพี่น้องโควิดบาด โควิด ประสบปัญหาคือหนึ่งน้ำมันมันแพง สอง ผู้ที่เขาเจ้า ที่จะซื้อดินเฮานี่ กำลังเขาเจ้าบ่หลายคือเก่าพี่น้องมันก็อยากลอยล้อนะครับ บานี้ต่างเฒ่าแก่ต่างหยังกับพากันตัดราคาลงใส่กัน มันก็เลยถือเป็นอุปสรรคของรถดั้มนะครับณปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าเศรษฐกิจดี คนมีกำลังจ้างกำลังหยังกำลังทรัพย์หลาย ผมคิดว่าในอนาคตข้างหน้านี้ จะเป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถดูแลเลี้ยงเจ้าของได้นะครับเดี๋ยวนี้มันก็เลี้ยงได้อยู่แต่ว่ามันก็บ่พอสิได้เก็บเป็นกอบเป็นกำเนาะครับพี่น้อง มันก็ยังอยากกระท่อนกระแท่นแน่แต่ว่าก็พอไปได้นะครับ เรียนอยู่สองทีมงานครับ ข้างหน้านี่อีกทีมงานหนึ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เรียนดินคือกันครับแต่ว่าอยู่คนละบ่อของเพิ่นอยู่ปากบ่อทางเขาบ่อผมเนาะ อันนี้ผมอยู่บ่อในเพิ่นอยู่บ่อนอกนะพี่น้อง เขาก็เรียนออกทางไงล่ะครับแต่ว่าเขาก็ระมัดระวังเอาละพี่น้องความปลอดภัยที่สุด ทรัพย์สินอันใดของเฮาที่รักษาได้ก็รักษานะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งตอน รับชมตอนต่อไปเด้อครับเด้อ